คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันมาถึงหน้าเมรุสีเขียวที่วัดเพชรปทุมวันแล้วนะคะพอลงจากรถมายืนตรงด้านหน้าเมรุที่เห็นอยู่นี้โอ้ต้องบอกว่าสีเขียวค่อนข้างที่จะสะดุดตานะคะแล้วก็พอมามองด้านหน้าจะเห็นว่าด้านฐานของเมรุนอกจากสีเขียวแล้วยังใช้สีแดงในการตกแต่งด้วยค่ะต้องยอมรับว่าเมรุที่นี่แปลกตาแล้วก็สวยงามกว่าเมรุที่เห็นที่วัดอื่นๆทั่วไปนะคะทีนี้พอมองไปด้านบนนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านบนของเมรุมีการตกแต่งลวดลายด้วยสีทองค่ะแล้วพอมองไปตรงบริเวณคิ้วด้านข้างนะคะก็จะเห็นว่ามีลวดลายของพญานาคด้วยซึ่งนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความแปลกที่แตกต่างจากเมรุที่อื่นนะคะและพอยิ่งเดินเข้ามายิ่งใกล้เมรุเท่าไหร่ต้องยอมรับว่าเมรุที่นี่มีความใหม่จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้ถูกใช้งานเลยนะคะซึ่งจากพื้นด้านล่างที่เห็นตรงนี้ยังไม่มีการเทปูนอะไรเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวจะพาเดินไปดูรอบๆเมรุที่นี่นะคะคุณผู้ชม พอยิ่งเดินมาด้านข้างค่ะ โอ้พอยิ่งเดินมาด้านข้างยิ่งเห็นนะคะว่า จุดนี้จะเห็น โดยรอบของเมรุแล้วก็จะเห็นว่า สีเขียวถูกใช้เป็นสีหลัก สีแดงเป็นสีรองนะคะส่วนด้านบนจะใช้เป็นสีทองทั้งหมดซึ่งจากข้อมูลเบื้องต้นที่ทีมงานเราได้ตรวจเช็คมานะคะทราบว่า คนที่เป็นผู้ออกไอเดียนี้นั่นก็คือเจ้าอาวาสที่วัดเพชรปทุมวันแห่งนี้นะคะและอีกหนึ่งจุดเด่นนั่นก็คือปล่องเมรุเผาศพค่ะเมื่อมองขึ้นไปจะเห็นว่าไม่ได้มีลักษณะเป็นเหลี่ยมๆเหมือนกับเมรุเผาศพทั่วไปนะคะแต่ว่าจะเห็นว่ามีลวดลายของดอกไม้เป็นสีทองคิดว่าดอกไม้ตรงนี้น่าจะมีความหมายอะไรที่เกี่ยวข้องกับสวงสวรรค์นะคะซึ่งความแปลกของเมรุเผาศพที่นี่หลังจากที่มีการทาสีแล้วก็สร้างเสร็จแล้วนะคะปรากฏว่าเก้าเดือนที่ผ่านมา ไม่เคยถูกใช้ทำพิธีเผาศพเลยซึ่งความแปลกนี้เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบกับเจ้าอาวาสและพระสงฆ์ที่อยู่ที่วัดเพชรปทุมวันค่ะว่าทำไมถึงเลือกใช้สีเขียวและเกี่ยวข้องไหมว่าหลังจากที่ทาสีเสร็จสร้างเมรุเสร็จกลับไม่มีคนตายเกิดขึ้นตลอดเก้าเดือนที่ผ่านมา เมรุสร้างเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สร้างเสร็จ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ใช้เวลาสร้างรวม สิบเจ็ด เดือน เมื่อสร้างเสร็จได้ทำพิธีเผาปู่กล้วยตามความเชื่อของคนอีสาน ซึ่งนั่นคือพิธีศพพิธีเดียวที่เคยจัดขึ้นที่เมรุประชารวมใจสร้างแห่งนี้ ส่วนศพจริงๆนั้นจนวันนี้ผ่านมาร่วม เก้า เดือนยังไม่เคยได้ทำพิธี เราได้สอบถามข้อมูลจากพระสงฆ์วัดเพชรประทุมวันก็ทราบว่าที่ดินตรงนี้เดิมเป็นสำนักสงฆ์มาก่อนและเจ้าอาวาสมีความเชื่อเรื่องพญานาคเพราะที่ตรงนี้เป็นเมืองบาดาลเก่าซึ่งสีของเมรุสีเขียวสีแดงและสีทองที่ถูกเลือกมาใช้ทานั้น มาจากพญานาคนั่นเองและเจ้าอาวาสเลือกที่จะทาสามสีนี้ก็ได้ทำตามที่มีคนดลใจให้ทา พระลูกวัดที่เพิ่งมาอยู่ไม่รู้เรื่องพญานาคมาก่อนแต่ก็พบว่าที่วัดแห่งนี้มีการตั้งศาลพญานาคอยู่ริมบ่อน้ำและไร้คำอธิบายว่าทำไมถึงไม่มีศพมาทำพิธี เมรุเผาศพสีเขียวเข้มตั้งอยู่บนเนินดินล้อมรอบด้วยบ่อน้ำซึ่งเจ้าอาวาสเชื่อว่าบ่อน้ำแห่งนี้มีพญานาคอยู่ ตรงข้ามกับชาวบ้านโคกแฝกรายนี้ที่บอกกับทีมงานนะคะว่าไม่เคยรู้เรื่องพญานาคมาก่อนรู้แค่ว่าชาวบ้านส่วนใหญ่จะไม่เผาศพที่วัดนี้อยู่แล้วเพราะเพิ่งมีเมรุเผาศพได้ไม่ถึงปีจึงไม่น่าแปลกที่ชาวบ้านไม่มาเผาศพที่นี่
มีเรื่องเล่ามาว่าตรงนั้นเป็นที่เก่าเป็นที่ของพญานาคเป็นเมืองบาดาลเก่าเนี่ยคุณอาเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยนะผมเกิดมาห้าสิบกว่าปีก็ไม่เคยไม่เคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านก็ไม่เคยเล่าให้ฟัง
อืม อืม
สมัยผมเป็นเด็กๆก็ไม่เคยมีผมก็เที่ยวอยู่แถวนั้นมาก่อนเป็นป่า
ข้อมูลที่เจ้าอาวาสให้กับทีมงานน่าสนใจตรงที่เจ้าอาวาสบอกว่าน่าแปลกที่ไม่เคยมีคนตายมาทำพิธีที่นี่อาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดเพชรปทุมวันอาจต้องการเลือกคนมีบุญมาขึ้นเมรุ ดังนั้นใครเป็นศพแรกที่มาทำพิธีเจ้าอาวาสเชื่อว่าต้องเป็นคนที่มีบุญมาก ข่าวปริศนาท้าหลอนไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะคะเราเดินทางไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปหาวัดที่ทำเมรุเผาศพสีสันสะดุดตาอีกสามวัดเพื่อพิสูจน์ว่าสีเมรุสดใสเกี่ยวข้องหรือไม่กับการไม่มีคนตายและวัดแรกที่เราไปคือวัดท่าต่อ และนี่คือพระครูประโชติภัทรคุณเจ้าอาวาสวัดธาตุต่อเจ้าของไอเดียทาเมนสีชมพู เมนสีสันแห่งแรกในประเทศไทย ซึ่งที่มาของสีชมพูมีที่มาที่ไปดังนี้ค่ะ
ตอนแรกเกิดจาก ชาวบ้านกลัว กลัวเพราะเมนส่วนใหญ่เนี่ยของวัดทุกๆวัดเนี่ยจะทาสีขาว พอสีขาวพอกลางคืนเนี่ย คนผ่านไปผ่านมาก็จะน่ากลัว
ค่ะ
ก็เลยเผอิญว่าจะซ่อมจะบูรณะทาสีใหม่หลังจากน้ำท่วม ก็เลยคิดว่าเราจะทาสีอะไร ก็มานั่งคิดได้โจทย์ว่าหนึ่ง การทาสีเมนสีชมพูเนี่ย คนเราสิ่งสุดท้ายก็คือความสุขของคนเนี่ย คือการที่ไม่ต้องดิ้นรนอีกแล้ว ไม่ต้องกลัวว่า ลูกจะมีกินหรือไม่มีกินลูกจะไปทำความเดือดร้อนที่ไหนอะไรอย่างไร แล้วก็เลยทาสีชมพูเพราะว่าชีวิตของคนเนี่ยเมื่อนอนสงบนิ่ง หมดลมแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีความทุกข์มันก็ไม่รู้สึกรู้ร้อนรู้หนาวความทุกข์ มันก็ควรจะเป็นชีวิตที่มีความสุขที่สุดไม่จำเป็นไม่เกี่ยว ที่นี่ทาครั้งแรกตายแปดศพ แต่วัดอื่นทาแล้วไม่ตายมันไม่ใช่หรอกมันคือบางครั้งอ่ะจังหวะของ การเกิดของคนอ่ะบางทีอายุ ต่างๆเนี่ยการเสียชีวิตของคนบางทีเขาเรียกไล่รุ่นมีนะ
ถัดไปในอำเภอมหาราชวัดธรรมรสก็ทำเมนสีเขียวตองอ่อนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ ต้องชมว่าทันทีที่เห็นสีเมนสวยงามมาก ขณะที่วัดสุเมธในอำเภอมหาราชเช่นกัน ก็ทาสีเมนสีส้มเข้มสะดุดตาเด่นตระหง่านอยู่หน้าวัด พระครูใบดีกาวิชิตสุวิชาโนเจ้าอาวาสวัดสุเมธบอกกับดิฉันนะคะว่าเลือกสีส้ม เพราะสีส้มเป็นสีที่สดและทาเพราะวัดถูกน้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ไม่เกี่ยวโยมเรื่องของคนตายแม่มันจะไปเกี่ยวอะไรงั้นทาสีนี่ไม่มีคนตาย ก็ดีที่เราก็ไม่อยากให้มีใครตายแถวบ้านเรา
เมนสีสันแปลกตาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ยังคงใช้ทำพิธีศพตามปกติ ซึ่งพระทุกวัดที่นี่ยังพูดตรงกัน สีเมนจะสีอะไรก็ไม่เกี่ยวกับการไม่มีคนตายเลย ขณะที่อีกมุมมองเรื่องความหมายของสีในแง่จิตวิทยา ดิฉันได้เดินทางไปหาอาจารย์ด้านการออกแบบนิเทศศิลป์เพื่อถามในมุมวิชาการก็พบว่าสีเขียวหมายถึงความร่มเย็นความสงบ สีชมพูสื่อถึงความสุข ส่วนสีส้มสื่อถึงความร้อนแรง
คิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกันนะมันเป็นเป็นลักษณะพอดีอาจจะเป็นจังหวะช่วงจังหวะของมันก็ได้ที่ว่าพอดีสร้างเมนใหม่ขึ้นมาแล้วก็พอดี
ค่ะ
ไม่รู้คนที่มัคทายกหรือคนที่สร้างแล้วอาจจะคิดอยากให้ให้เมนเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความตายหรือไม่เป็นลักษณะที่ว่าเฮ้ย ให้หนีห่างจากไอ้ตรงนั้นน่ะก็อาจจะทาสีเขียวให้ดูรู้สึกว่ามันดูแล้วสบายๆมากกว่าเพราะสีเขียวเนี่ยมันก็อยู่สีในโทนเย็นมันก็ให้ความรู้สึกว่าสงบเป็นธรรมชาติ
อืม ค่ะ อืม
คิดว่าตรงนั้นมากกว่าแล้วพอดีมันเป็นจังหวะที่ว่าในช่วงเวลานั้นไม่มีคนตายขึ้นมาก็ได้ก็เลยบอกว่าเอ้ยทาสีเขียวนี้เลยไม่มีคนตาย
นอกนั้นอาจารย์ยังมองว่าเป็นข้อดีที่เมรุเผาศพมีสีสันแบบใหม่ๆเกิดขึ้นเข้ากับยุคสมัยกาลเวลาที่เปลี่ยนไป
ถ้ามองเป็นงานศิลปะผมว่า คนที่ เลือกสีมามามาทาผมว่าเขามีมีอารมณ์ทางอาร์ตมากกว่า ที่จะให้มันแตกต่างจากของเดิมที่แทนที่ว่าจะเป็นสีขาวสีอะไรก็เอาสีสีสันเข้ามาทาแทนที่ว่าจะดูให้มันน่ากลัวก็ดู ความน่ากลัวมันก็ลดหายหายลงไป
และในช่วงนี้ดิฉันก็ได้ให้เดอะวังเอาศาสตร์ของไพ่ออราเคิลมาร่วมวิเคราะห์ถึงกรณีสีของเมรุเผาศพว่าเกี่ยวข้องหรือไม่ที่สีเมรุทำให้ไม่มีคนตาย
เกี่ยวไหม พี่ว่าเป็นเรื่องที่ยังต้องคิด ต้องคิดต้องทบทวนด้วยเหตุด้วยผลอีกทีหนึ่ง
อืม
อาจจะใช่ก็ได้
ใบแรกเปิดมาเป็นแบบนี้
ไม่ใช่เออก็ได้ อ่ะพี่อยากรู้ว่า ส่งผลจริงไหม สีเขียวทำให้ไม่ทำให้เมนนี้เลยไม่ได้มีโอกาสได้เผาศพเพราะไม่มีคนตายจริงเหรอ อ่า พี่ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของโชคชะตามากกว่า คือบังเอิญว่าดวงคนอาจจะแบบ ไม่ได้มีเหตุที่จะต้องตาย
อืม
และหรือพี่ยังเชื่ออยู่ว่า ถ้ามีคนตายเขาบังเอิญว่าอาจจะไม่ได้มาเผาเมนนี้ไหม
อาจจะไปวัดอื่น
ก็เป็นแบบนี้ไปได้นะแต่เนี้ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของขึ้นเป็นภาพเทพพระพิฆเนศมาก็คือพี่บอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นเรื่องของดวงชะตาก็เป็นไปได้หลังจากที่ทำเมนให้เป็นสีนี้แล้วเนี่ย หลังจากนี้อีกสี่เดือนเนี่ย
ก็คืออีกสี่เดือนนี้
อ่ะจะมีคนได้มาใช้ไหม ถ้ามีคนตายแล้วได้มาใช้เมนนี้ให้ขึ้นเป็นไพ่ที่เป็นภาพแบบ ดูมืดๆหน่อยดูดำๆมืดๆหน่อย
อ่า
อ่าแต่ถ้าไม่มี ให้ขึ้นเป็นภาพที่แบบดูแบบสว่างสว่างดูแบบดีๆอะไรเงี้ยไปเลย
อืม
นะอ่ะลองดู มี
อืม
รอแล้วเนี่ย
รอแล้วด้วย
รอแล้วด้วยเดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มีอาจจะเป็นเด็กนะอาจจะอาจจะเป็นเด็ก
ก็แปลก เพราะว่าเนี่ยถือว่าเป็นวัดวัดแรกที่โคราชที่ทาเป็นสีเขียวแล้วบอกว่าไม่มีคนตายเลย
อืม อืม
อย่างวัดท่าต่ออยุธยาทาสีเสร็จอาทิตย์แรกแปดศพเลย
อ่า
เยอะกว่าปกติอีก
อืม
ซึ่งอันนี้กลายเป็นแบบว่าอุ้ยสีชมพูมีปัญหาหรือเปล่าทำให้กลายเป็นว่าหมู่บ้านนี้มีคนตายเยอะ
อืม อืม โดยปกติถ้าเป็นฮวงจุ้ยนะสีชมพูเนี่ยจะหมายถึงสีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความรัก อ่าเป็นรักสมหวังเป็นรักอะไรอย่างนี้ ถ้าสีฟ้าอ่าถ้าสีฟ้าเนี่ยจะเป็นสีที่หมายถึงความรักที่รอคอย ความรักที่ผิดหวัง แต่พอสีเนี้ยมันถูกมาใช้กับเรื่องของเมนเนี่ย นะมันก็มีโอกาสที่จะส่งผลว่าเวลาที่มีคนเสียแล้วคนก็จะนึกถึงที่นี่ รู้สึกว่าเออรู้สึกดี รู้สึกว่าเออที่เนี้ยสีสันสวยงามมีความสดใส อาจจะทำให้รู้สึกว่าอยากจะส่งญาติที่เสียไปหรือว่าคนที่ตายเนี่ยให้ต้องมาทำการชาปนกิจที่เมนนี้ เพื่อดูแล้วมันเกิดความสบายตาสบายใจ คนคนตายหรือจิตวิญญาณจะได้อาจจะมีความรู้สึกที่เป็นสุข กับสีที่มันสดใสไม่ใช่แบบ
ไม่ใช่สีขาวเหมือนเมนปกติ
ทึมดำหม่นหมองเอออะไรอย่างนี้อันนี้อันนี้คือพี่มองแบบนี้เลยนะเพราะนั้นพอเป็นเมนปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้มีสีที่จะมานั่งเจาะจงหรอกว่า เมนเนี่ยควรจะเป็นสีอะไร แต่ถ้าจะให้ดูอย่างที่บอกว่าดูแล้วมันดูสบายตาดูแล้วมันดูเหมือนกับเป็นเป็นสิ่งก่อสร้างที่ดูแล้วสุภาพดูน่าเลื่อมใสดู เอ่อเรียบเรียบมันก็ต้องควรเป็นสีขาว แต่พอมันถูกใช้งานกับพวกเตาเผาขี้เถ้า
อืมเลอะ
ฟืนแก๊สมันก็จะทำให้ดูเก่าเร็วดูเลอะเทอะดูแบบสกปรกการทำความสะอาดอะไรต่างๆมันก็อาจจะยาก เนี่ยมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียถ้าพูดถึง
อืม
เห็นไหมก็มีที่มาที่ไปแต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสีเฉพาะเจาะจงไหมไม่มีหรอก แล้วเดี๋ยวดูไปเถอะจากวันนี้ไปอีกไม่กี่ปีนะเมนเนี่ยมีอีกหลายสีเชื่อพี่เด็
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเยอะละ
นะ ใช่คือบางทีมันเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เป็นเรื่องของเอ่อเจตนาเป็นเรื่องของศรัทธาอันนี้ก็ก็ว่ากันไม่ได้ มันเป็นเรื่องแล้วแต่ความเชื่อของคนแต่ละถิ่นแต่ละที่เอาเป็นว่าไม่ว่าเมนนั้นจะถูกสร้างมาให้เป็นสีสันอะไร ที่สุดแล้วประโยชน์ของเมนก็คือการชำระอุจาตาหรือสังขารสุดท้ายของมนุษย์ให้เหลือเป็นเพียงแค่เท่าฐานเท่านั้นเอง
จากข้อมูลแต่ละด้านยังไม่อยากฟันธงนะคะว่าเมนสีเขียวเกี่ยวข้องหรือไม่กับการไม่มีคนตายรวมทั้งความเชื่อเรื่องพญานาคจากหลากหลายมุมมองอยากให้คุณผู้ชมลองพิจารณากันเองแล้วกันนะคะ ในช่วงหน้าไปฟังมุมมองของคุณคลีสาวไฮโซถึงเรื่องสีเมนและเรื่องปริศนาที่เคยพบเจอในช่วงปริศนาคนดังอีกสักครู่ค่ะ
สีบางสีมีอิทธิพลต่อจิตใจของคนนะนะคะ อย่างเช่นแบบสีเขียวส่วนมากถ้าเรานึกถึงสีเขียวเนี่ยอย่างแรกที่นึกคือนึกถึง